สวัสดีครับนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาแก้ไขรถ Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ รถเริ่มมีอาการสตาร์ทเงียบนะครับ รีโมทกดเปิดกดปิดทำงานปกตินะครับ แต่เสียบกุญแจบางครั้งไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจ on หน้าปัดไม่ได้ สตาร์ทเงียบพวงมาลัยล็อกนะครับ เป็นเป็นหายหายๆนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ หลังจากทำการรื้อหาสาเหตุที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เจอตัวล็อกคอไฟฟ้า อี เอส แอล เสียนะครับ ผมได้ทำการถอดของลูกค้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการลบโค้ดในระบบนะครับ ที่มีปัญหาเรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ งานได้เหมือนเดิม ทดสอบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจนะครับ มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจ on หน้าปัดได้ปกตินะครับ สตาร์ทครับรถลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ คอพวงมาลัยล็อกบิดสตาร์ทเงียบนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ครับ